สวัสดีท่านเลยนะครับ
ให้จะเอาตัวนี้กลับบ้านไหม เดี๋ยว
ความสุขของพี่นัทไหน
อืม ใครจะเอาตัวนี้กลับบ้าน
หมดเด้ไม่ได้ซื้อให้เด้เป็นของขวัญของขวัญปีใหม่นะ
ฮะ
หมดตังค์กันเด้
นี่
โอ้มันเปื้อนเลยไม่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 
เอาวะ
ไม่รู้มันผ่านอะไรมาก็ไม่รู้
<laughs>
เจ้าของตายหรือเปล่าไม่รู้พี่มือสอง
อะอะไรนะของตาย
เจ้าของตาย เผื่อมีวิญญาณผีสิง
โอ้โห
เป็นไง
มันขนาดนั้นเลยเหรอเบียร์
อ๋อจริงๆ
นี่
ไหน
มันมีมันมีมันมีตู้แบบนี้ตู้ที่เราเล็งไว้มันไปแล้ว
หายแล้ว
หายว่าไปแล้ว แล้วก็ มีตัวเนี้ยเบียร์
หืม
ตัวเนี้ย ไม่โอเคเนาะ
ว่าถ้าตัวนี้ซื้อบ้านเราดีกว่า
ใช่ แล้วมันก็มี
หมดแล้วไปแล้ว
หมดแล้วมันไปแล้ว
อืม
มีตู้นั้นอะ ใส่เสื้อผ้าได้
ตู้ไหนอ่ะ แต่มันเข้าห้องได้ไหมล่ะพี่
ก็น่าหน่อยสิ
แพงไหมน่ะ
แพงปะไม่แพงนะ
แล้วถามต้องเสียถ้าซื้อไว้ก็ซื้อเลย
เนี่ย เข้าตู้ได้เลย แต่ว่ามันเป็นลิ้นชัก
อุ้ย เออ
อืม มันเป็นเข้าบ้านเราไม่ได้นะเบียร์เนาะ
อืม
ไอ้ตู้ที่เราเล็งไว้สีขาวมันไปแล้ว
ไปแล้ว
ไม่แหละไม่ตัดสินใจซื้อ
ใช่ไม่ใช่พี่หนูนามาเอาไปวะเนี่ย
แม่น ของใหม่เยอะเลยนะเนี่ยเอาหม้ออีกไหมเบียร์
จัดเลย
นี่หม้อใหม่เลยนี่
จัดเลยจัดเลย
ตัดเลยวะ เราซื้อของลงมันไม่มีแล้วเราต้องมาดูตู้รอบหน้าเนาะ
อืม
นี่ของเยอะมาก
อืม ความสุขของพี่นัทนะทุกท่าน
ไม่เอาตัวนั้นกลับบ้านเหรอ
หมดแล้วไม่มี ทำอะไรของเขาเนี่ย พี่นัท
ขยับหน่อยขยับหน่อยมันหลุด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้น้ำหลุดเนี่ย มันหลุดอยู่แล้ว
อะไรเนี่ย
หลุด มันผุพังอยู่แล้ว
อืม
โอ้โอ้โอ้โอเค
อืม
โอเคโดนมาหน่อยโอเคตั้งไว้ก่อน
ตามของเขานะ อืม
เหลือแต่ตัวเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะยาวไปไหม
มันยาวไปไม่ใส่อะไรไม่ได้เนี่ย
นี่มันจะใส่พระได้แต่มันใส่อะไรไม่ได้จริงๆอะเนาะ ไอ้ตัวนี้ก็ ช่องโทรทัศน์เราไม่มีโทรทัศน์
อืม
อืม นี่มีตากับยายด้วยนะ
มันจะพังเขาเอาตาม
เดี๋ยวอะไรดี
อืม
เยอะมากของเนี่ย โอ้เบียร์ดูชัน
อืม
ดูที่เขามาเยอะตอนตอนนี้ซื้ออีกสามเดือนก็ไม่หมด
เออไปซื้อ อืมไปเอาเลย
ไม่เดี๋ยวค่อยมาใหม่
อืมเอาเลยมาแล้วก็ซื้อคุ้มเลย
โอ้ไม่มี มันไม่มีเวลาเลือกดิเดี๋ยวเลือกไปดูก่อนเดี๋ยว
ไม่เลือกเลย
เลือกเลย
ให้เวลาหนึ่งชั่วโมง
ให้เวลาหนึ่งชั่วโมง
อืม
เดี๋ยวจะเข้าลงสามสิบเอ็ด ไม่เอา อะไร นี่คืออะไร
เพนกวิน
รู้แล้วกระปุกออมสินบอก
อืม
อืม นี่เขาเลือกเอาไว้แล้วมั้ง
อืม
ของเขาได้
ของเยอะมากคนเยอะมาก อืม อืม เอาพี่เอาเลย ให้เวลาหนึ่งชั่วโมง โอ้โหของเยอะมาก อืม อืม เยอะมากเลยทุกท่าน ปากพงกระเป๋า เอานะให้พี่นัทเลือกนะเรื่อยๆ เดี๋ยวมา เดี๋ยวเราจะเข้าโรบินสันต่อนะทุกคน เข้าโรบินสันไปซื้อของต่อ โอ้นี่ท้องฟ้าสวยมากเลย นี่ของที่ซื้อมา โอเคทุกคนนะฮะก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับบาเบียด้วยเด้อทุกคนเด้อสวัสดีครับ